สวัสดีครับวันนี้ เราก็อยู่กันที่เอ่อ วิชาฟิสิกส์ เก้าวิชาสามัญนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ข้อสองครับ ข้อสองเนี่ยเขาบอกว่า A กับ B ครับเป็นเป็นรอกเล็กๆครับเบาๆนะครับที่หมุนได้คล่องครับ เมื่อระบบอยู่ในสมดุลเชิงกลเนี่ย เขาถามว่า cos เซตามีค่าเท่าไหร่นะครับ โอเค อ่านโจทย์อย่างนี้ก่อนนะครับ ก็คือ มันมีเรื่องอะไรครับมันมีเรื่องเรื่อง เรื่องรอกถูกไหม เขาบอกว่าเป็นรอกเล็กเบานะครับ หมุนได้คล่องด้วย นะครับ คำว่าหมุนได้คล่องเนี่ย มันเขาสื่ออะไรเราครับ อ่าเขาสื่อว่ามันไม่เกี่ยวกับความหมุนถูกไหมมันไม่เกี่ยวกับเอ่อโมเมนต์ความเฉื่อยถูกไหมครับ หรือว่าเจ้าตัว I เนี่ยนะครับมันมันเราไม่ต้องใช้มันถูกไหมเพราะว่ามันหมุนได้คล่องนะครับ แล้วก็ยังเบาอีกนะครับ ก็คือมวลมวลของมันเนี่ยเข้าเข้าใกล้ศูนย์เลยนะครับไม่ต้องมาคิด แล้วเขาถามว่าเมื่อระบบอยู่ในสมดุลครับ สมดุลสมดุลเชิงกลด้วยนะนะครับ cos เซตาเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับ โอเค เราคงต้องมาดูรูปกันหน่อยนะครับ รูปเขาก็จะเป็นรูปนี้ครับ อ่า ก็จะมีอะไรครับ มีรอก A ถูกไหม มีรอก B นะครับ ซึ่งเล็กเบาแล้วก็หมุนได้คล่องนะครับ แล้วก็ยังมีสนามโน้มถ่วง G ด้วยครับ ในในกรณีนี้นะครับ โอเคเขาถามอะไรนะครับ เขาถามว่า cos เซตาเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับ กำหนดว่า m เนี่ยน้อยกว่า สอง เอ็ม นะครับ โอเค เขาถามว่าอะไรครับ ถามว่าเจ้าตัวเนี้ย เนี่ยคือมุมเซตาถูกไหม มุมเซตามีขนาดเท่าเท่านี้นะครับ เขาถามว่าเอ่อ cos เซตาเนี่ย มีเท่าไหร่เท่ากับเท่าไหร่ถูกไหม แล้วเขาบอกว่าอะไรครับในโจทย์ เขาบอกว่าระบบเนี้ยนะครับอยู่ในสมดุลเชิงกลถูกไหม สมดุลเชิงกลนี่ต้องเป็นยังไงครับ ต้องระบบเนี่ยควรจะมี แรงลัพธ์เป็นศูนย์ถูกไหมก็คืออยู่นิ่งๆถูกไหมครับ หรือว่าจะเคลื่อนที่ต่อก็เคลื่อนที่ต่อด้วยความเร็วคงตัวถูกถูกไหมครับ นั่นคือสมดุลนะครับ โอเค เรามาพิจารณาที่รอก A กันดีกว่านะครับถ้าเกิดว่ารอก A มันอยู่นิ่งได้เนี่ยนะครับ มันจะมีแรงนี้ถูกไหมแรงนี้นะครับ แล้วก็มีแรงนี้ถูกไหมครับ อ่า แล้วก็มีอะไรอีกครับมีแรงนี้นะครับ แรงนี้ ถูกไหม นะครับ โอเคถามว่าเจ้าแรงนี้นะครับกับแรงนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นแรงที่เกิดจากอะไรครับ อ่าเป็นเป็นแรงที่เกิดจากแรงตึงเชือกถูกไหม แล้วเจ้าตัวแรงตึงเชือกเนี่ยมันมันมาจากไหนล่ะครับ มันมาจากไหนครับ อ่าเราก็ต้องดูเราก็ต้องดูถูกไหมว่าเชือกเชือกนี้มันมันมีแรงมันมีอะไรที่ทำให้เกิดแรงแรงบนบนมันบ้างถูกไหมครับ ก็คือต้องมาดู ถึงตรงนี้นั่นเองนะครับถึงเจ้าตัวมวลมวล m เล็กนี่นะครับ มวล m เล็กเนี่ย มีแรงอะไรครับที่ทำให้เกิดแรงตึงเชือก อ่าสมมติว่าอันนี้เป็นแรงตึงเชือก T ถูกไหม อ่าให้ให้เป็น T แล้วนะครับ T T ใหญ่นะครับ นะครับ โอเค แล้วก็บอกว่าระบบอยู่ในสมดุลเชิงกลถูกไหมแสดงว่า T ใหญ่เนี่ยมันต้องเท่ากับอะไรครับ เท่ากับแรงลงของมันถูกไหมแรงลงของมันคืออะไรครับ อ่า m เล็ก g ถูกไหม m เล็ก g นะครับ ถูกถูกไหมครับ เราก็ได้มาอันหนึ่งแล้วว่าว่าอะไรครับ T ใหญ่เนี่ย นะครับ เท่ากับอะไรครับ m เล็ก g นะครับได้มาหนึ่งแล้วนะครับ ถามว่า T นี้กับ T นี้เท่ากันไหม อ่าเท่ากันถูกไหมขนาดมันเท่ากันแต่ว่าทิศทางมันคนละทิศทางกันถูกถูกถูกไหมครับ โอเคอันนี้ก็เป็นแรง T เหมือนกันนะครับ เรามาวาดใหม่ดีกว่า ตอนนี้เรารู้แล้วว่า T ใหญ่เนี่ยเท่ากับ เอ็ม จี ถูกไหมแล้วก็เรารู้เจ้าเจ้า เอ่อ กรอบนี้แล้วนะครับ เราจะยกกรอบนี้มาวาดใหม่เดี๋ยวเพราะว่าที่ตรงนี้มันค่อนข้างค่อนข้างจะยังไงครับค่อนข้างจะเล็กไปนิดนึงนะครับ โอเควาดวาดตรงนี้แล้วกันนะครับ มันก็จะมี รอก A ถูกไหม รอก A นะครับ แล้วก็มีแรงอะไรครับ แรงลงเนี่ย เป็นแรง M, M ใหญ่ G แน่นอนถูกไหม แล้วก็มีแรงขึ้นสองแรงครับเดี๋ยววาดวาดระนาบนิดนึง ไม่งั้นมันจะ ดูงงงวยนะครับ วาดระนาบนิดนึง นะครับ จะมีแรงขึ้นครับ เป็นแรงอะไรครับแรง T นะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกแรงหนึ่งนะครับเป็นแรง T เหมือนกัน ซึ่งซึ่งยังไงครับ มุมตรงนี้กลางเป็น กลางเป็นไงเซตาถูกไหม กลางเป็นเซตานะครับ โอเคพอเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราเปลี่ยน T เป็นอะไรครับเป็น เอ็ม จี ได้ไหม ได้ถูกไหมเพราะว่าจากที่เราดูที่รอกรอก B เมื่อกี้นะครับ T T ใหญ่เนี่ยเท่าเท่ากับ เอ็ม จี นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นนั่นเหมือนกันเปลี่ยนเป็น เอ็ม จี เหมือนกันถูกไหมครับ โอเคทีนี้เราเราสามารถแตกแตกแรงได้ไหมแตกแรงเข้าไปตาตามแกนต่างๆนะครับ แตกได้นะครับแตกได้ เนี่ย นะครับ แตกแตกเข้าไปที่เอ่อแกนนี้เนี่ยเราใช้เป็นไซน์หรือคอสครับอ่าต้องเป็นไซน์ถูกไหมเพราะว่าตามสามเหลี่ยมเนี่ย ไซน์เซตาเนี่ยมันจะเท่ากับ อะไรครับ ชิดฉากถูกไหม ก็คือชิดแล้วก็ฉาก เฮ้ยมันต้องเป็นข้าข้ามฉากสิครับเนี่ย อันนี้เซตาถูกไหมข้ามแล้วก็ฉากถูกไหมครับ อันนี้ก็เป็นอะไรครับ เราสามารถตัดแรงนี้ไปได้เลยถูกถูกไหม แล้วเปลี่ยนแรงนี้เป็นอะไรครับ เอ็ม จี sin เซตาถูกไหม นะครับ แล้วก็ต้องมีแรงขึ้นข้างบนอีกนะครับคืออะไรครับ เอ็ม จี cos ถูกไหม เอ็ม จี cos เซตานะครับ โอเคแล้วก็เหลืออีกแรงหนึ่งที่เราเนี่ยต้องแตกเหมือนกันนะครับอันนี้จะเปลี่ยนสีแล้วกันเนาะ อันเนี้ยเราก็ตัดไปถูกไหมตัดไป อันนี้ก็เป็นอะไรครับ อ่าเป็น เอ็ม จี sin เซตาเหมือนกันนะครับ ส่วนแรงนี้นะครับ ก็เป็นอะไรครับ เป็น เอ็ม จี cos เหมือนกันถูกไหม ถ้าแรงเราเวลาแรงเนี่ยเราบวกกันเนี่ยเราบวกกันแบบเวกเตอร์ถูกถูกไหมครับ คือเอายังไงครับเอาหางมาต่อหัวถูกไหม หรือว่าในกรณีนี้แรงมัน เป็นแรงที่เท่ากันเนี่ยแต่ไปในทิศทางตรงกันข้ามเนี่ยครับ เราก็สามารถตัดมันได้เลยถูกไหม นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าระบบอยู่ในสมดุลเชิงกลถูกไหม ดังนั้นแรงขึ้นก็ต้องเท่ากับแรงลงเหมือนกันนะครับ แรงขึ้นของเราเนี่ยมาดูตรงนี้ดีกว่านะครับ มีเป็นยังไงบ้างครับ นี่เป็น สอง เอ็ม จี cos theta ถูกไหม เพราะว่าแรงแรงที่เรา แตกออกมาเนี่ยมันอยู่ในทิศทางเดียวกันด้วยถูกไหมครับ ก็เป็น สอง เอ็ม จี cos theta ครับส่วนแรงลงเนี่ยคือ เอ็ม จี นะครับ เราก็จับมันมาเท่ากันครับ ไม่ยากอะไรนะครับ จับมาเท่ากัน ได้ว่าเป็นอะไรครับ สอง เอ็ม จี ครับ cos theta ครับ เท่ากับ m ใหญ่ g นะครับ โอเค ทีนี้เราก็ได้สิ่งที่ เราต้องการแล้วถูกไหมสิ่งที่เราต้องการเนี่ยคือ cos theta เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ถูกไหมครับ หลังจากที่เราได้เจ้าสมการนี้มาเนี่ย เราก็เห็นอะไรครับเห็น cos theta ถูกไหม ดังนั้นเราก็จัด cos theta ไว้ด้านเดียวถูกถูกไหมครับ คือยังไงครับก็จัด cos theta ไว้อย่างนี้ถูกไหม แล้วก็เอา สอง เอ็ม จี เนี่ยหารตลอดทั้งสมการถูกไหมครับ ก็เป็นอะไรครับ เอ็ม จี ส่วนด้วย สอง เอ็ม จี ถูกไหม จะค่า g ก็ตัดค่า g นะครับดังนั้นเนี่ย cos theta ของเราก็เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ m ส่วนอะไรครับ สอง เอ็ม m ใหญ่ส่วน สอง m m เล็กถูกไหม นะครับตอบ นะครับ ข้อนี้ เรียบร้อยครับไปดู choice กันดีกว่า choice ของเราเนี่ยก็ไปตรงกับอะไรพอดีเลยครับอ่าไปตรงกับข้อสามพอดีเลยถูกไหม ตรงข้อสามเลยครับ หรือว่า m เท่ากับ สอง m เล็กเอ้ย cos theta เนี่ยเท่ากับ m ใหญ่ส่วน สอง m เล็กนั่นเองนะครับ ข้อนี้ใครคล่องคล่องเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะใช้เวลาเกิน หนึ่งนาทีนะครับไม่น่าจะเกินหนึ่งนาทีจริงๆนะครับ แต่ว่า ใครที่ไม่คล่องเนี่ยก็ต้องค่อยๆค่อยๆยังไงครับ ค่อยๆแกะแกะรูปไปถูกไหมแกะรูปไปเรื่อยๆว่าเอ้ย แรงทีนี้นะ มันมามันมาจากไหนเอ้ยแล้วมันตรงกับแรงทีนี้ไหมนะครับ ถูกไหม แล้วก็เราเราก็ค่อยมาดูที่ B ถูกไหมว่าเอ้ยทีนี้มันต้องเท่ากับ เอ็ม จี สิเพราะว่ามันอยู่ในสมดุลเชิงกลถูกไหมครับ ก็ค่อยๆแกะไปครับ อย่างน้อยเราเนี่ยถึงจะช้ากว่าเพื่อนเนี่ยแต่ว่าเราได้คะแนนถูกไหมดีกว่ารีบๆทำไปคิดว่าคิดว่าตัวเองเก่งถูกถูกไหมครับแล้วก็ไปผิดในตอนสุดท้ายเนี่ยอันนี้จะน่าเสียดายมากกว่าถูกไหมครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในข้อถัดไปครับ ขอบคุณมากครับ